สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจาก อำเภอบางค้านะครับอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องที่สามนะครับของวันนี้นะครับ เดี๋ยวแกะเลยครับ เครื่องที่สามนะครับของวันนี้ตัวนี้เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับผม มีสายขั้วบวกขั้วลบให้ด้วยนะครับตัวนี้ ค่อยๆแกะน้อง เออเนี่ย เอาถ้วยมาน้ำเด้อพ่อ ลุงบอมเด้อ กำลังหิวเลย กำลังหิวเลย สามเครื่องได้มั้ย สามสาม นี่นะครับในรังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีใบรับประกันนะครับให้ลูกค้า หนึ่งใบ ทางร้านอีกหนึ่งใบนะครับ มีปลายถ้อยเสียให้นะครับแล้วก็มีพวกเครื่องมือประแจนะครับผม ในเครื่องก็จะห่อซีลมาให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ ซีลมาให้ ก็มีเบอร์ service นะครับเวลาเครื่องมีปัญหาโทรเข้าสองเบอร์นี้นะครับผม หรือว่าโทรหาทางร้านก็ได้นะครับ แล้วก็รับประกันคุณภาพสองปีเต็มนะครับ คาวาม่า ผลิตประกอบที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเลย เครื่องยนต์มีมอกรับรองนะครับผม ครับ เอา ผมเอาบะหมี่เหลืองนะครับบะหมี่เหลืองหมูเอาพิเศษนะครับ นะครับ พอดีตอนนี้ก็บ่ายโมงพอดีนี่ครับรถก๋วยเตี๋ยวมา ขายดีนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ นี่ครับ ลงสีลงสีอยู่ นี่นะครับ แกะออกมาจากลังแล้วก็จะห่อซีลมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับ ด้านข้างก็ แพ็คมาแบบนี้ครับ มีโฟมกันกระแทกไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นคาวาม่า ร้อยห้าสิบห้า New Plus นะครับ รุ่นติดไดสตาร์ท สวิตช์กุญแจครับ นี่มีพร้อมสาย ให้ด้วยนะครับขั้วบวกขั้วลบ นี่ครับ แล้วก็กุญแจให้สองลูกนะครับ นี่ตรงนี้ตรงเป็นที่ บิดกุญแจเปิดนะครับตรงนี้ เครื่องยนต์ก็มีมอกรับรองนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเขาบอกว่าจะให้เติมสองลิตรครึ่งนะครับ สองจุดห้า นะครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้า ลองเครื่องกันครับ ราคาเครื่องยนต์นี้ก็ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบรวมจัดส่งนะครับ ราคารวมจัดส่ง แถมน้ำมันเครื่องให้ด้วย แล้วก็แถมมูเล่หน้าสี่ให้ด้วยนะครับ นี่มูเล่ที่แถมให้นะ เครื่องยนต์ก็มีรับประกันจากทางบริษัทสองปีนะครับ Make in Thailand นะครับ ผลิตที่ประเทศไทย ตรงนี้ก็มีเบอร์ service ให้ด้วยนะครับ เบอร์ช่างนะครับ ตรงนี้เบอร์ service หรือว่าจะโทรหาทางร้านก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทางร้านก็จะติดต่อช่างให้ครับ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวเติม ผงกันสนิมน้ำนะครับ ด้วยเดี๋ยววิดีโอเบิร์ดอีก
มันเฮียเลย มันเฮียเลย วัดใหญ่
บ่ถึงเราดอกถึงเฮานี่ล่ะที่ไม่มีอะไร บ่มีไผเซาก็บ่ยอมให้ไผเซาเนาะ เอาขี่ขึ้นไปจอดรถเทิงๆไปจังละเฮา <laughs> ฮะ บ่กูมือ เองบ่ถือกันจังซี่ เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับ ลองให้ลูกค้า แบตเตอรี่เขาซื้อมาแล้วบ่เนี่ย
เนี่ย
สั่งอยู่บ่ Shopee เห็นวะ
กำลังมาอยู่
โอเค โอเค เดินทางอยู่เนาะ
สั่งเขากำลังผลิตกำลังหาวัตถุดิบอยู่ เอา
เติมน้ำมันนะครับ ลองให้ลูกค้าประมาณครึ่งถังนะครับผม ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับตัวนี้ นี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นขั้วบวก สีแดงเป็นขั้วบวกครับ อันนี้ดำเป็นขั้วลบ ยังไง รุดบ่
ไม่ใส่
บริใส่ ผมเข้าเรียบร้อยแล้วเริ่มใส่ไปบ่ ของแท้ เครื่องยนต์ก็ เข้ามาตัวนี้ก็ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท อ่าแถมมูเล่หน้าสี่ให้ด้วยครับมูเล่ แล้วก็แถมน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ ราคานี้ก็รวมจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวหมุนเอานะครับ